สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Samurai Paint Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการทำสีปัญหาสำหรับมือใหม่ที่เจอเยอะก็คือการขัดลึก เข้าถึงชิ้นเนื้อดำแบบนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์สีซามูไรที่ช่วยในการปรับพื้นในงบประหยัดสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี 1 เลยคือกระดาษทรายเบอร์ 320 600 เบอร์ 1,500 2 ก็จะเป็นผงซักฟอกนะครับ อันดับที่ 3 ก็เป็นผ้าที่สะอาด อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมพื้นนะครับ เราก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 320 นะครับ สังเกตแผลบริเวณนี้ครับ แผลเดิมจะอยู่ประมาณนี้ เราก็จะใช้เบอร์ 320 เปิดบริเวณรอบๆให้กว้างขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะตามด้วยเบอร์ 600 นะครับ คือเก็บรอยลึกครับ อันดับที่ 2 นะ เบอร์นี้นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเบอร์ 1,500 คือทำให้ผิวเรียบ แล้วเราก็จะมาปรับพื้นกันครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวปรับพื้นรหัส F42 ตัวนี้นะ คุณสมบัติตัวนี้นะครับ จะเป็นเนื้อสีด้านนะครับ จะช่วยในการปรับชั้นผิวที่ขัดลึกเข้าถึงชิ้นเนื้อดำแบบนี้นะครับ ทำให้ชั้นสีไม่แตก เนื้อสีที่เป็นด้านนะ จะช่วยในการขัดกระดาษทรายได้ง่ายขึ้น แล้วก็เราจะแนะนำนะครับให้พ่นตัวนี้นะครับ ประมาณ 2-3 รอบ พ่นไล่เฉพาะจุดนะครับ หลังจากที่เราพ่นตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดท้ายด้วยการขัดกระดาษทรายนะครับ ประมาณเบอร์ 1,000 ถึง 1,500 ในการเก็บให้มันละเอียดให้มันเรียบนะครับ ในการเตรียมการทำสีในขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้นะครับ หลังจากที่เราใช้ตัว F42 ในการปรับพื้นนะครับ ผิวก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ สังเกตตรงที่เป็นแผลลึก ที่ว่าขัดเข้าลึกถึงเนื้อดำนะครับ บริเวณนี้นะก็จะเรียบเนียนมาแต่ว่าก็ยังมีการสากอยู่นะครับ เราก็จะมาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 1,500 นะครับ เพื่อเก็บให้มันเรียบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนขัดกันเลยครับ อันนี้หลังจากที่เราขัดกระดาษทรายปรับพื้นเสร็จแล้วนะครับ ผิวชิ้นงานก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ขัดชิ้นงานจนถึงเนื้อพลาสติกสีดำโผล่เราก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมรหัส F42 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการปรับพื้นชิ้นงานก่อนการทำสีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ความรู้ดีๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ